ไม่หึงใช่ไหม ไม่หึงใช่ไหม
คือบางอย่างเขาอาจจะไปลงมืดนะแต่แบบมันยุ่มกันแล้วมันอบอุ่นใช่ไหมคะพี่เนย
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ย
หน้าทำตาเลย
ตอนกลางคืน สาวสวยมาหาพี่เนนะคะวันนี้เราจะมา
ไฟแล้วอย่าบ่นหลาย
ก็ได้อยู่เออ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 
ห่วย
แฟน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 จ้า แฟนของฉันเป็นคนสีแปลกๆหน้าเหมือนแขกตากลมผมยาว ผิวพรรณก็เป็นสีขาวๆ ความสูงความยาว160พอดี พูดขี้เลยวสันเอากอมหนูบอกแล้วว่าพี่เนไปขี้มา
แก่ตลอด
รุ่งเช้าจนตีห้า
ทำหน้าทำตาเลย ลองเป็นหน้าทำตาเลย
ตอนกลางคืน6 โมงแลง หนูร้องเพลงค่ะ
นี่
น้องบีน้องบีก๋วยจับยวนน้องบีมาเร็ววันนี้ว่างไหม พี่ว่าง
บีไปเร็ว
นะ นับเด็ก
วันนี้ใครมานะคะพี่เน
มีหน้ากลางชื่อ
วันนี้ผู้สาวมานะคะผู้สาวสวยมาหาพี่เนนะคะวันนี้เราจะมา
เนมา
ลงสตอรี่ให้ดูกัน
ไม่หึงใช่ไหม ไม่หึงใช่ไหม
ไม่ค่ะเพราะเราไม่ได้เป็นอะไรกัน
พูดใหม่ดิ
มึงทำไมเราไม่ได้เป็นอะไรกัน
บีบอกว่าหยุดว่างมากมาเลย
มาเลยมาเลย
มาเลย
พี่พีทบอกอะไรอะ
มาเร็วพี่ต้มไอ้นี่ให้กินต้มก๋วยจั๊บให้กิน
ก๋วยเตี๋ยวไก่ก็ยังเต หน้าบางจานเก่งเงบางจานนะ
พี่หนึ่งสวัสดีครับแก๊งแพนด้า บอกไปว่าเหรียญไพ่ของมึงเหมือน
มึงสภาพ
เล่นไหม
แม่บอกว่า
วันนี้ว่าง
กำนันชวนเล่นให้
อุ้ย
ติดตามวิจัยอยู่
ไม่เอาหนามาพูดนี่
จริงๆอะไม่ใช่
ไม่เอา
มาพูดนิดนึง
จอยไม่ได้เป็นคนชวนน้องเลยนะทุกคน
กำนันชวน
คือบางอย่างเขาอาจจะไปลงมืดนะแต่แบบมันยุ่มกันแล้วมันอบอุ่นใช่ไหมคะพี่เนย
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
บางทีมันมีหมดพลังไหมมีนะเหนื่อยเหนื่อยแบบเหนื่อยแบบขาลากเลยเดินไปหยิบน้ำยังไม่อยากไปหยิบอย่างเงี้ยน้องอะน้องจะเหนื่อยมากรู้ดูรู้เลยค่ะ
เหนื่อย ใช่ วันที่1 สิงหาต้องกลับไปฝึกระดอใช่ครับที่ขอนแก่น
เดี๋ยวพี่ไปหา
ได้ครับ
พี่เนงอนแล้วไม่งอนอย่างเงี้ยไม่งอน เอาเปล่าเอาไหมพี่เน แอบแต่งหน้า พลาดยากเนอะเนเนี่ยอยากให้แบบเหมือนอีแม็กเพื่อนพี่